สวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ผู้อยู่ทางบ้านครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ สมควรกับเวลาครับพี่น้องรูปแบบแนวทางตำราเจ๊เอี้ยงวันนี้ครับพี่น้อง FC ครับ หลังจากรูปแบบแนวทางรอบที่ผ่านมาก็ถือว่าพลาดไป มื้อนี้ก็มาตามต่อครับพี่น้อง FC โอ้ยห่อนหลายพี่น้องห่อนหลายห่อนหลายหัวหลาน หัวหลานเหงาหน่อยปอกๆแล้ว มื้อนี้ก็ไปตามรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ตำราเจ๊เอี้ยงครับพี่น้องเด้อ รูปแบบแนวทางรอบที่ผ่านมาก็ขอโทษขออภัยแฟนคลับแฟนช่องครับตารางเข่าพี่น้อง ตารางก็แตก3ตัวเลย สำหรับผู้ใดที่ติดตามสายตารางครับพี่น้อง FC วันนี้ ก็ห้ามพลาดด้วยกันครับพี่น้อง FC วันนี้ก็ห้ามพลาดด้วยกัน รูปแบบแนวทางตำราว รอบที่ผ่านมา โอ้เสียดายหลายพี่น้องจับคู่กับ บ่น่าพลาด เพราะว่ามันหลุดไป2 งวดแล้วพี่น้อง หลุดไป 2-3 วันแล้ว หลุดไป 2-3 มื้อแล้วมื้อนี้ก็มารุ้นกัน มื้อนี้สิ จ้างกับบุรุษแล้ววะ <laughs> จ้างกับบุรุษพี่น้อง FC มื้อนี้ก็ไปลุ้นกันว่ารูปแบบแนวทางตำราเจ๊เอี้ยงสิออกมาตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบ่ไป ตามแอดไปครับ สวัสดีเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับสวัสดีเจ๊เอี้ยง รูปแบบแนวทางตำลาวพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่อง YouTube เจ๊เอี้ยง Channel ละกะ ประสบโชคค่ะ สำหรับแนวทางคลิปนี้ก็จะเป็นส้มตำลาว ตำลาวสายจับคู่ของเขาเนี่ยหลุดไป3 วันแล้วค่ะท่านผู้ชม หลุดไป3 มื้อแล้วค่ะท่านผู้ชมหลุดจริงๆค่ะแอดไม่ได้โปรโมท
ปกติมันเคยหลุดยาวปานนี้บ่
มันเคยหลุดยาวครั้งหนึ่งหลังจากที่มันเดินดีๆตั้งแต่งวดองค์กรนี้ได้20 งวดจำได้ถึง20 งวดบ่17 18 งวด17 18 งวดมาหลุด3 งวดแบบนี้เลยค่ะ จนมาเงียบหมดห้องนะ <laughs> ในห้องจนมาเงียบหมดค่ะ แล้วแกกลับมาเดินค่ะ แต่ว่ากับมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ
หลุดยาวๆ
อันนี้รอบที่สองแล้วรอบที่สองแล้วสำหรับจับคู่เขา3 วันนะ แต่ว่าสายตารางสายเด่นนี่เราก็เดินมาเรื่อยๆของเรา แต่ว่าเสียงจับคู่แอดอาจจะจับคู่บ่ถือ แต่ว่าตัวเด่นมันก็มาได้ค่ะท่านผู้ชมแอดก็อยากให้แนมเบิ่งตัวเด่นหรือว่าในตารางก่อนก็ได้ค่ะ
มันโดนอะไรเนาะมันหลุดยาวๆนี่เนาะ
แมน หลุดระยะแบบนี้นานแล้วค่ะท่านผู้ชมตั้งแต่เริ่มแอดเริ่มเฮ็ดส้มตำลาว เดินมา17 18 งวดนี่แหละก็มาหลุด3 งวดแบบนี้แหละจนมาเงียบมิดซีรี สายเด่นค่ะ สายเด่นก็เข้าที่กระดานล่างของงวดที่ผ่านมา
มันนี่ก็ให้ปังพี่น้อง FC
2 กับ 5ก็เข้าไปที่51ค่ะ เพียงแต่ว่าแอดจับคู่บ่ถือค่ะท่านผู้ชม สายตารางงวดที่ผ่านมาค่ะ
มันนี่ก็
เข้าไปทั้งบนทั้งล่างก็คือที่15แล้วก็16ค่ะ อันนี้สายตาราง แล้วก็เข้าประเด็นพร้อมเนี่ยค่ะท่านผู้ชม มันจับคู่น่ะหลุด
ตอนแรกมัน3ตัวคุณบอก
ตารางนี่สองตัวค่ะ เพราะวันนี้หนึ่งตัวเดียว มันเป็น116 สำหรับมื้อนี้ค่ะท่านใดที่ยังบ่ทันชื่นชอบค่ะมองเป็นเปรียบเทียบชนแล้วค่ะท่านผู้ชมไอ้มันความมักคือตัวนี้แหละจะคอยหยิบจับค่ะท่านผู้ชมจะคอยหยิบจับเพราะว่าแอดจะนำเสนอเป็นแค่แนวทาง3 งวดแล้วงวดที่4เขาจะผ่านหรือผ่าน
มันนี่จ้าง
มั่นใจ
กับบรุษ
มั่นใจของแอดว่ามื้อนี้แอดต้องผ่าน
จ้างกับบรุษเพราะว่ามันเคยเฮ็ดมาเลยได้อพี่น้อง FC
ค่ะเอาเตรียมตัวเตรียมใจไว้ค่ะท่านผู้ชมชอบจะคอยหยิบจับค่ะบนกันล่างค่ะสายเด่นค่ะ
5 กับ 6วงกลมที่5
ค่ะวงกลมไปที่5
อันนี้บนกันล่าง
บนกันล่างเด่นเด่นเนี่ยบางครั้งท่านใดที่ไม่ชอบ5กับมองที่6ค่ะมองที่6ค่ะ สำหรับสายล่างกันบนค่ะ
ล่างกันบนวันนี้ครับพี่น้อง FC ตัวเด่นอยู่ที่0 กับ 1วงกลมอยู่ที่1อันนี้เป็นล่างกันบน
ค่ะมีล่างกันบนค่ะสายงบน้อยค่ะแอดนี่หลุดมา3 มื้อละสายงบน้อย <laughs> อ่ะสายงบน้อยค่ะแต่ว่าก็ว่าเป็นอย่างเลียดนักสู้
เอาเหมือนปะงบน้อยวันนี้อยู่ที่
50 51
60
61กันที่65แล้วก็10ระวังหลายที่สุดระวังหลายกระโมกก็คือที่
9 กับ 6
10 10ค่ะท่านผู้ชม
10ดิ
นี่10ที่ปูกันมา
มันออกมาแปลกๆเนาะ
สำหรับมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะระวังนี่จะต้องเป็นระวังที่หนึ่งแอดคิดว่าศูนย์มันจะมา20 10แบบนี้แหละเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่าศูนย์หลายว่าเป็นศูนย์เนาะแต่ว่าตามสูตรของเขาน่ะเป็นหนึ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชม
โอ้
เด่นที่หนึ่ง
ตามสูตรนะเจ๊
แต่ว่าเมื่อคืนนี่เนี่ยฝันว่าศูนย์ศูนย์หลายสำหรับจับคู่ค่ะจับคู่นี่หลุดไป3 วันเลยนะคะท่านผู้ชม มองเป็นแนวทางนะคะมองเป็นแนวทาง มักกะจังค่อยเอาบ่มักมองเป็นแนวทางได้ค่ะ
มันนี้มันจะมีรอบที่4อยู่บ่มื้อนี้เพราะว่าปกติมันไม่ค่อยเป็นลักษณะนะพี่น้อง
หวังว่าเขาจะปังค่ะ
ตารางวันนี้ครับพี่น้อง FC อยู่ที่
ตารางใช่ไหมตาราง
ตารางวันนี้อยู่ที่901 567 901 567ตัวเน้นอยู่ที่1กับ5เอา1กับ5ไปจับบนคือจะอย่างเราบอก
1 กับ 5ค่ะคือแอดวานแหละท่านถ้าบ่มัก1 กับ 5ที่แอดขีดเส้นใต้ไว้เนี่ยกลับไปมองที่ศูนย์ค่ะไปมองที่ศูนย์6 กับ 9นี่มันมีกรรมของมันแล้วค่ะท่านผู้ชม6 กับ 9ถ้าบ่มัก6น้ำเจ้าได้ขึ้นไปหยิบเอา9ได้เลยค่ะ
มันจับได้ตัวแล้ว
แมนจับได้ตัวแล้วค่ะท่านผู้ชมคือใส่ไปแล้ววันที่ผ่านมาค่ะเข้าทั้งบนทั้งล่างวันนี้มันจะเข้าทั้งบนทั้งล่างไหมเขากลับไปรอรุ่นกันค่ะ
สายตารางนี่มักเลยนะพี่น้อง
บ่มีไผรู้ได้ว่ามันจะออกตัวใดค่ะท่านผู้ชมบ่มีตัวใดแต่ว่าที่จริงตำลาวเนี่ยถ้ามันดังๆมันก็หายด้วยกันนะค่ะท่านผู้ชมคนนั่นมาแดอาจารย์นั่นมาแดอาจารย์นี่มาแดก็หายด้วยกันค่ะ
ดังแห้งก็บ่ได้
แมนไอแห้งไม่ได้เหมือนไทยนี่เลยค่ะท่านผู้ชม
ไทยกับไอแห้งบ่ได้ พี่น้อง
ไอแห้งไม่ได้หายเลยค่ะท่านผู้ชม
เตะขาปรับหรือเตะ
ไปจับคู่ล่างกันบนค่ะ
จับคู่ล่างกันบนวันนี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านอยู่ที่15 16 17 20 50 70ตัวเน้นอยู่ที่15และ20เด้อพี่น้องอันนี้เป็นล่างกันบนครับพี่น้อง
ค่ะ
FC ครับ
ขันมาตั้งงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ <laughs> ถ้ามาตั้งงวดที่ผ่านมา
ทั้งบนทั้งล่าง
ตารางจับมันนี่มันไปตามวันค่ะท่านผู้ชมตารางจับมันไปตามวัน เมื่อนี้สิออกวันจันทร์เขาก็ต้องไปเบิ่งวันจันทร์ไปออกวันอังคารไปออกวันพุธเขาก็ไปเบิ่งวันพุธค่ะ บ่เกี่ยวกันแต่ว่าตารางย้อนหลังนี่ค่ะขึ้นถือมาย้อนหลังค่ะ ท่านไหนที่ชอบหนึ่งกับเบิ่งค่ะ
ตัวบน
อันนี้สำหรับสายบนกันล่างค่ะ
ชุดบนพี่น้อง FC มื้อนี้ชุดบนกันล่างอยู่ที่จับคู่54 57 59 67 60 63ตัวเน้นอยู่ที่59และ60เด้อพี่น้องตัวเน้นก็คือตัววงเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะตัวนี้ก็คือตัววง
อันนี้ก็ชุดบนกันล่าง
ชุดบนกันล่าง แล้วก็มีเลขฝันค่ะท่านผู้ชม เลขฝันท่านใดอยากเอาไปส้มตำลาว ก็เอาไปลองพิจารณาเบิ่งค่ะลองพิจารณาเป็นแนวทางแล้วค่ะเดี๋ยวจะว่าถ้าสมมติออกมาแล้วก็สิว่า แอดก็บอกให้ฟังแน่ อันนี้ฝากไว้เป็นแนวทางค่ะฝากไว้เป็นแนวทาง
ปัจจุบันบ่บอกกัน
แมนแอดฝันว่าแมวคาบเลขมาให้ แมวคาบเลขมาให้4ตัวค่ะ
จริงจ้ะ
4ตัวค่ะ24 24 81จำไว้นะคะท่านผู้ชม2481แมวคาบเลขมาให้เพื่อท่านใดอยากเอาไปส้มตำลาว แบบนี้ค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือความฝัน
2481
2481ค่ะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางความฝันท่านใดชอบก็หยิบจับท่านใดไม่ชอบก็มองเป็นแนวทางได้คือเก่าแหละค่ะท่านผู้ชม
แต่มันบ่ได้อยู่ในมันบ่ได้อยู่ในชุดบ่ได้อยู่ในชุด
แมน ในชุดบ่มีค่ะในชุดบ่มี
แต่ว่าถ้าผู้ใดมักเลขฝันว่าเขา ช่วงจับคู่ตัวบ่เขาคอยเอาเลขฝันจะดีกว่าก็แล้วแต่พี่น้อง FC
เลขฝันก็มีเลขหนึ่งค่ะเป็น18ของแอดบ่มี18ไปฮอด17ค่ะ แต่ว่ามันอาจจะรวยไปเป็นความฝัน17 18แบบนี้ก็ได้ค่ะ
ฝากไว้เป็นแนวทาง
แม่นฝากไว้เป็นแนวทางค่ะ
มาโชคห้าหมานเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ห้า มื้อนี้ปังๆเฮ่ๆให้มันทั้งบนทั้งล่างจับมือเนี่ยนะ
ค่ะสาธุเนาะ
พี่น้อง FC ทุกท่านคือจะได้เฮ่ตึงกลับมาขึ้นมาอยู่ดอกพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าลดยาวเต็มที่ไม่เกิน3
แม่น ค่ะค่ะ
วันมื้อนี้มาลุ้นกันสิปัก
ก็ฝันอยู่ค่ะฝันที่แกล้งนะฝันอีกอยู่วัน แมวคาบเนื้อมาให้ หลังจากที่คาบเลข2481มาให้แล้วนะเมื่อคืนนี้มาคาบเนื้อมาให้อีกค่ะท่านผู้ชม
ห่วย
ท่านใดก็คอยเข้าในพอสาธุ <laughs> ค่ะ
โชคบานลำเลือบจงคำว่าเศรษฐีจงเป็นของ FC ทุกท่านครับพี่น้อง FC ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดติดตามไว้พี่น้องกดติดตามหน้าช่องไว้นะพี่น้อง
ค่ะ แม่
FC สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ เดี๋ยวจะพลาดช็อตเด็ดได้พี่น้องกดติดตามไว้ขอบคุณครับ
ค่ะ